ครับพี่น้องทั้งช่องเอดีพีเจ้าป่าครับมาพบเอดีพีเจ้าป่าครับยัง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 
มันบ่ขึ้นมันบ่แม่น
สวัสดีพี่น้องทั้งช่องเอดีพีเจ้าป่าครับ
โอ้ยก็ตามใส่ไอโฟนมาโดนเนาะ
แม่นหยังแม่นหยังจังมาถ่ายรูปค่ะ
นั่น
จะได้ยังมาเฝ้าก้อนเจ้าบ้านเจ้าเมียงเขาก้อนผู้เขาหาเลยนี่
เขาจะกินยาหล่อน
เอ้ยเขาพระท่านได้เอิ้นอยู่จังไหนจังเสียกะโหลกนะ
ไงตัวเพชรไทย
วายปานไหนหาซอยเขาแท้เขาพระท่านเอิ้นอยู่จังไหนเสียกะโหลกนะมาถามมึงก่อน
บ่แม่นดอก ข้อยเห็นอยู่ไปจูงแขนเขามาเบิ่ง
ยัง จูงกูใส่กูยางมามันแลนน้ำกู
บ่แม่นดอก บ่แม่นดอก
เท่านี้
ดึงแขนเขามา
จังกินแน่
มึงมาเป็นพระเอกที่มีปัญหาเกินไปเอาไปแหงมากูสองแพ็ค
จังกินแน่นั่นก็ได้ยินอยู่
ฮะ
ปุ่นไปไปมันต้องกันจังกินแน่บ่นะ
อีหยังเนี่ย
แต่ยังเขามากินปลานี่แหละ
เอา ไอ้อันบอกว่าสิเดี๋ยวสิเอิ้นดอกเออแม่นมาสองแพ็คละไอ้ว่าเดี๋ยวจังเดี๋ยวอันมันสุกเดี๋ยวสิเอิ้นดอกไอ้วางสิ
บ้านตัว
เออมันก็เลยเฮาเลยยางมามันเลยแลน้ำกรดมา
นั่นอย่ามาแก้ข่าว
ว่ามันแก้ข่าวว่าความจริง
เฮ็ดหยังนี่
ท่านไหนมาถ่ายรูปไว้วันนี้แม่
ให้รูปจองปลาไว้แล้ว
เขาไปส่งเหรอ
ว่านี่สิไปส่งเขา เขาเจ้าสั่งแล้ว
อีกตัวนึงเอาไปย่าง
นี่นี่นี่ครับปิ้งปลาครับที่ไปชิดมากอะไรนะครับพี่น้อง เบิ่งดูแลดีๆตัวใหญ่เด้อล่ะเด้อ
เขาถ่ายรูปจองไว้เพียงเด้อ
เอาจองจังไหนเด้อมันได้หาซอยกูอยู่เลย
เอาบริหารช่วยเขาถ่ายรูปจองไว้ว่าไหม
ไอ้จองแล้วนั่นของเขานี่ของเขานี่ตัวนี้ของไอ้ตัวใหญ่
เขามันถ่ายรูปซี่ไว้ตัวนี้เนาะ
ไอ้ก็บอกแซกนี่หามาตัวใหญ่ซุ่มน้องๆก็เอาตัวน้อยกินไปครับอาจารย์ซ้อน
บ่นี่ข่อยนี่ข่อยก็ข่อยก็ยันรอกินนี่เลยเลยนี่
เอ้ยปลา
ไปเฮือ
โอ้ยเราเจ้าอะไรเจ้าว่าขาอยู่ไสเนาะ
ข้อยก็ไปหากันดิ
หายังอีเลย
ไป ไปเฮือกันเลย
เขาไปนำเจ้าดิ
ฮะ
ช่วงหลังๆ
เออแม่นอยู่นั่นล่ะน้องน้องหาบ่ได้น้องก็กินตัวน้อยไป
โอ้ยเจ้าก็ไปกัน
ไอ้ก็บ่ได้อยู่แต่ว่าไอ้ก็ไปแต่ที่แรกนั่งเป็นหมู่บักแซกแต่ที่แรกให้กำลังใจแต่ที่แรกตัวไอ้สองคนต้องกินตัวใหญ่
บ่ข่อยก็ไปข่อยก็จอบอยู่
นางเอกให้ก็ว่าให้เกียรติเขาก็ให้เขากินตัวตัวร่องใหญ่มาให้เขากินตัวร่องใหญ่มากก็ได้นางเอกกัน
ว่าขับรถไกลอยู่เห็นรถเสียออกจอดอยู่มาสะพาน
บ่ถ้าข้อยบ่ไปรับเจ้าเจ้าย่างมาเมียบ่อยู่บ่เห็นบ่
โอ้ยเนาะ
มึงจังมีบุญคุณหลายเสียเหลือเกิน
แต่มันมึงบุญคุณหลายกับกูซะเหลือเกินเอาเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางอ่าโรงซ่อม นะครับจะเอาไปแห้งไปให้นะครับเพราะว่า พี่กบแล้วก็ เออพี่กบ นะครับพี่กบ พี่พี่กบสั่งมาให้นางเอกอ่าอุ้มกับนางเอกอ่า กับน้องเซอรี่นะครับ ให้ไปให้น้องเซอรี่กับน้องกับนางเอกอุ้มนะครับ เอาล่ะ
ใส่แล้วฝั่งนี้ก็ใส่แล้ว ขอบคุณค่ะ
แพ็คหนึ่งค่ะ
มีของอุ้มไหม
มีอยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนละแพ็คจากพี่อ่า พี่กบ
ขอบคุณมาก
จากพี่กบจ้า นะครับ ขอบคุณเด้อสำหรับผ่าจากพี่กบกับสีแหบเพื่อนสีแหบได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเนาะค่ะกางเกงเนาะฝากน้องไปให้พี่น้อง
ครับ จ้า นะครับ นี่ทีมงานเขาก็มาแล้วนะครับโอ้ยผู้สาวมาทางไหนเดี๋ยวอ้ายโซ่สาวัดสวิวเธอบัดเนี่ย ปาด ปาดจะได้จังกันห่อหมกหม่ำมานำอ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวหันข้างหลังด้วย เอ้าไม่คือกันเนี่ย
ครับไผ กำลังอยากให้ คือหมองไหนเดี๋ยวนี้ คือหมองอยากกิ้วๆนี่บ่ คิ้วหมองคือหมองสองแง่นี่บ่ โอ้ยเนาะ <laughs> คืออยู่แอวแต่ว่านานบ่คือว่า
เทียบตลก
แม่งอีกบานนี่
เพิ่นว่าให้อัดส่งว่าสั่น
เอาข่อยได้แล้ว
เทียบตลกคนไหนว่า
น้องเอิญ แม่ยังเห็นหน้ายังสั่นบาดกินข้าวปะนั่ง
กางเกงเหรอหรืออะไร
ที่จะไปใช้ค่ะ
ไปซ้อมเต้น
เหรอเอาเอาใจช่วย
ตลกคนมาส่งว่าสั่น
ขอบคุณพี่โอโปนะคะ
หยังคะ
เทียบตลกว่าส่ง
เอารักษาสิทธิ์ไหมนี่
อืม
อีกตัวหนึ่งรักษาสิทธิ์ไหม
เอาอีหยังอันคือเขาไปให้แล้ว
เอาอันนั้นของอันพี่ซีแหบ
อ่าอ่า
พี่ซีไห้ก็
ไอ้ของไผนี่
แหบก็พี่ก๊อฟ
อันนี้ของไผนี่
อันนี้ของพี่โอโปค่ะ
เพิ่นให้ไผเนี่ย
อ่า ใช่ให้มีนักดนตรีค่ะ แล้วก็มีดาวลูกไก่ แต่ว่ามันมันถึงมียอดเหลือแปดแปดคนมาค่ะ ถ้าแปดคนจะพอดี
เอากันนะแต่เออตลกแปดคนไง
ยอดยอดที่เหมา ค่ะ ยอดที่เหมาก็จะพอดีค่ะ
ถ้าตลกแปดคนไงก็ดีว่าพอดีติ
ค่ะ เลือกสีเอาเลยค่ะ
อ๋อ
จ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่โอโปนะคะ ตอนนี้
อันว่าหันนี่ของข่อยเอาสีได้สีนี่ครับนี่นี่เนาะอันวะ
แม่นจ้ะของมัน
ข่อยเอาไปที่แรกว่าหัน
แม่นค่ะสีดำ
คือที่ไหนหลายตัวแต่ใส่ได้อยู่อ่ะ
ฮะ
ใส่ได้อยู่อ่ะ
ใช่บ่ได้ก็เอาไปอันถ้าให้หนูขัดก็ได้เพราะว่าของฟรีเด้
คือเบิ่ง
กางเกงค่ะ
ฟรีใส่บ่
free size เอลสี่จุดสอง ฟรีใส่ยี่สิบสี่ของที่ใส่ใส่
ใช่แม่น
ไอ้นี่มันสิใส่บ่พวกนั้น
ข่อยใส่เปลี่ยนบ่แล้ว เสียใจค่ะเอาไว้เอาใส่ไว้ ย่ามจอยยังคอยว่ากัน
เอาบ่ใจบ่กัน
ไปใส่บังก่อน
มันใส่ได้อยู่
เออไปใส่บังก่อน จะได้ตีไอ้ส่งไหมคือว่าพี่ใส่พระจังได๋ใส่ได้จะพี่เบิ่งออกพูดดู
เดี๋ยวมึงใส่ไป
แล้วเบิ่งทอหินนี่
ใส่เนี่ยกูบ่ใส่บ่ได้เปลี่ยนมันขึ้นเขาแต่มึงใส่บ่ได้กูจะใส่ได้ที่
เอาไปขึ้นอะไรเขาให้แล้วของฟรีเอาไปโลด ของฟรี ใส่บ่ได้ก็เอาไปแต่ดูกันก็ได้
ต้องผาป้าสุขฮีแต่แต่
แม่หนูใส่ได้อยู่
ปันพูดยังกันครับ
ปันพูดเนี่ย
แม่หนูใส่ได้ดิแม่ใส่ได้
เพิ่นว่า เพิ่นว่าให้ตลกก็ผู้ใดบุไปถาม
พร้อมพร้อม
เราก็จะซ้อม
พ่อโศกเอ่อ
ก็ไม่
บ่รู้คือกัน
ไม่ใช่ว่าซ้อมนะครับเป็นการ
เอาหรือยัง
คุย
นี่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 ไปถามนางเอกเขา ได้บ่
อ่าคิวซี่คิวซี่
คิวซีโร่ได้ตัวหนึ่ง
โอ้มันนี่คือยังมันนี่คือยังเป็นสาวดอยค่อยหักใช่ปะ
เป็นสาวดอยไหมคะ
เป็นสาวดอยค่อยหัก
จับสีชมพูแล้วอ่ะ
เอาผู้หญิงเขาก็จับที่นั่นล่ะมาหาท่วงเนาะต่อห้านี่ก็ได้
ได้หรือยังคะ
I love you เหรอ
บอกเขาจะวัน
ใครบอกน้ำ
ไอ้กลุ่มๆมาหาเนี่ย I love you ตี ไปไปกินปลาปะ
มันมาทัน
เธอจะได้จะไปถ่ายรูปก้อนสันเธอสิไปจองบ่ได้นะคะ
เป็นอย่าง
เพราะว่าพวกฉันเป็นผู้ไปใส่กับแซกกี้ฉันต้องไปกินตัวใหญ่
กระทาง
เธอต้องกินตัวร่องใหญ่ลงมา เข้าใจปะ
แต่ว่าต้องไข่
โอ้ยปลาย่ามแรงมาไหนมันไข่เดี๋ยวนี้เขาไข่ย่ามฝนตัวแม่
เอาถ้าตัวไม่ไข่
ขี่มันนี่นะมันนี่ไข่อีหยัง
ยอดที่เหลืออยู่ก็เลยที่บ้าน
ปลาย่ามมัน
อ่าเสียงที่
ให้ลงตัวว่าดี
ปลาย่ามฮ้อนมันบ่ไข่ดอก
เดี๋ยวเธอคือว่ามันไข่แอบตัว
นี่น้องเสรีก็มาแล้วอีหลาคำแพง
เอาขออนุญาตสามสามท่านก็ได้นักดนตรีสี่สี่ท่านก็ได้
อืม นะคะ
มีอัน เอ็ก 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 แอล วะนี่
เป็น free size นะคะเป็น free size เอวยี่สิบสี่ถึงสี่สองใส่ได้ค่ะ
เอาไปนั่นน่ะผู้นางอยู่น่ะ
รุ่นนี้ต้องใช้สอบปั้น
ใส่รีวิวให้แน่เด้อ
ตี เขาให้ไปใส่แล้วเขาไม่ให้ไปดม
เออ
จ้า
ได้
ได้ยิบให้ด้วยเอาไป
<laughs>
เอาแต่จะได้ทั้งเพิ่นอยู่บ่
เอว
เอาไปเจ้าแจกเสียพี่น้องก็ได้แจก
มาจากไหน เอาจากไหนเอาจากไหนเที่ยวไหนใส่ใส่
ขอบคุณพี่บางโฟนะคะ
ไม่หยังเยี่ยมหยัง
บอกเพื่อนฉันหรือยัง
เอาบอกอยู่ใส่
บอกเพื่อนฉันหรือยัง
ฉันบอกอยู่ใส่เอา
บอกเพื่อนฉันว่าให้ฉันกินแต่เกลือน่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโฆษกกันนะ
ฮะ
บอกเพื่อนว่าให้ฉันกินแต่เกลือ
ปฏิบอกโค้งโค้งฟังเลยอ่ะ
หยัง ใช่แม่เขาใช้ส่งเขาใช้ขาผีไหมเขาใช้ขาว่ามันเสียแค่นี้ดิ
อ่ะ จ้ามันแจกไม่ซื้อหรอก
โอ้ยใช่มันปึกเปลี่ยนไปแก้นสารเนาะ
เอาเสร็จหรือยัง
ฉัน
มา
ฉันบอกว่า
มาคุยเรื่องตลกก่อนเดี๋ยวก็จะได้ซ้อมเพลงเราจะได้
มันมีปลาตัวใหญ่กับปลาตัวน้อย
คุยกัน ทีมงาน
ตัวร่องใหญ่ลงมาที่แต่มาหันหลังใส่ยังคนเป็นหนี้กันได้ตัว
แม่ถ้าเป็นหนี้ฉันยี่สิบบาทเอามาเลย
ฉันว่าน่ะจะมาหาท่วงใส่กล่องทำว่ายังไม่ให้เกียรติเขาเนาะ
ถ้าเป็นหนี้ฉัน
ข้าหูจักก็ดอกยี่สิบบาทนึง
เอามาเลย
ยี่สิบบาทนึงกูตื้มให้ไปร้อยกันเลยตื้อเลยนี่
เอออีรีบอเอามาตืมเลย
ก็ล่ะ
เอา มาโฆษกก็มาแล้ว
เฮามันจับปอดสตับอยู่แล้ว
มันสุกแล้วยังป่าน่ะสิไปเอามัน
อาจารย์นักดนตรีเราก็ครบ
เออให้มันให้ฉันซ้อมตลกเดี๋ยวฉันจะพาไปกินดอก
นะครับ
บอจะไปกิน
เราจะมาเล่าเรื่องตลกกัน
เดี๋ยวพอไปกินก้อนเจ้าของบ้านเขาเลยถั่ว
บอสั่งให้ให้ดีดอก
ให้เกียรติเขาแน่
เริ่มจาก
เห็นว่าเขาไปหาเขาสิได้ เธอว่าฉันเหนื่อยขนาดไหนฉันไปหาฉันได้ตังไว้จักตัวเธอว่าน่ะ
โฆษกก็จะขอบคุณท่านสจขอบคุณสสขอบคุณ เอ่อสกสขอบคุณขอบคุณขอบคุณไปเรื่อยๆพอบทขอบคุณเจ้าแล้ว เจ้ากับส่งต่อ
นั่น I love you
อ่าพบกับชุดการแสดงช่วงต่อไปเชิญครับ
ส่งไม่ได้
อ่าเจ้าเขามาคอยกสิออกไปก็บอกออก
ส่งอัน คุณใครเจ้า ใครเจ้ามาให้แมนใครเจ้าซื้อมาขาย
คอยกสิย่างสวนคอยก็บอกออกเลยเนาะอาจารย์ดำ นะครับโฆษกขอบคุณแล้ว
ฟังข่าวแล้วยังมา
โฆษกกสิเขาคอยกสิออกมาครับเสียงออกคอยสิเป็นพระฤาษี
อย่ามาตดใส่หมูเด้มาตดใส่หมูยามหมูเผลอ
บอกออกเป็นลูกศิษย์ สิมาเปิดสำนักอ่าอันนี้บอกบอก
ขอบคุณค่ะ
เพื่อมีแนว
อะไร
เรียนใส่กันเรียนไม่มีแนวเรียนกัน
ไปได้นะเขาจะชอบตลกอ่ะ
โอ้อาจารย์มาแล้วก็ลูกศิษย์มา มามาหน่อยมามามา
ฉันสิชอบตลก
โอ้ยแต่แต่เปิดอันสำนักมาเนี่ยก็จะเป็นอันยากซ่าหลายลูกศิษย์ลูกหามาหลายหลายคือมันเป็นน้ำมันเดียวในบ่ซะนี่
เอาละครับตอนนี้ก็จะเป็นการซ้อมตลกนะครับของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ เออนะครับใครจะบอกกับเข้าโค้งกันอ่าคร่าวๆนะครับ
เตรียมเทียนเตรียมยังไว้เป็นมัด
พี่น้อยเบิ้งเตรียมมือนะครับให้พระท่านเขากุ้มปิด
เตรียมเทียนเป็นมัด
พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเขากุ้มปิดได้เลยนะครับเพื่อบ่พลาดในคลิปต่อเอ่อเพื่อบ่พลาดในการรับชมนะครับ
นั่นไงเนาะ ยังตุ๊กตา
มื้อนี้ มื้อนี้เป็นสีอุ่นอัวกันจักหน่อยครับเพราะว่าคนหลายครับพี่น้องเออ
เออของขังของ
นะครับ กำลังตุ่มห้อมกันเสียนตลกนะครับซ้อมตลกกันอ่าจักหน่อย
พอดีได้ยินว่าลูกศิษย์ลูกหาสิมาหา เออเพิ่นโทรมาบอกซะนี่
จอยๆจักหน่อยนะครับเออ
แต่ว่า ตั้งแต่ตั้งสำนักมาเนี่ย อันผู้เขาเจ้ามาสักผ้าก็หลายอยู่ มีฮอด
นั่นร้อยกินยังอ่ะนะ
เขาเจ้ามาบนบานไว้กับพี่
เอามากินนะแม่
อืมคนมาบนบานไว้กับพี่
มีหยังกับบ่เคยมาปั่นแบ่งฉันดอก
จะยังมาอย่างน้ำใดบอ
ได้ยินว่าลงมาแต่
บ่เคยมาปั่นแบ่งฉันดอกกินแต่เจ้าของ
เออเขาเจะประสบความสำเร็จพอได้ยินว่าเขาเจ้าสิมาอัน
แต่ปั่นเธอเธอเราบ่เคยปั่นฉันจะเตือนมิแต่ยืมมิแต่นั่น
ปาดเว้าคักเนาะ
แก้บนมือนี้ อ่า
เออปลาเนี่ยเขาสิปั่นให้เธอ
แก้ลางน้ำมาแก้ลางนี่คือร้อยคูณร้อยเป๊ะปะ
สิปั่นปลาให้
สอง
จะบ้า
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้พี่น้องซ้อมตลกเจ้าบ่าวก่อนไปพอคลิปหน้าช่องยินดีพี่เจ้าปากฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบ่พลาดในคลิปต่อไปสวัสดีครับขอบคุณครับ
นั่นพอเป็นบ้านเราจะเห็นเป็นเงาไวๆ เป็นพวง